ดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ มาครับพี่น้องวันนี้เศร้าๆครับ ยังอยู่ที่เหนืออยู่ดีเนาะ
อยู่แม่แม่ลาย
วันนี้เราอยู่ที่แม่ลายครับผมเชียงใหม่ครับผม
แม่ลาย
ได้ของป่ามาพี่น้องนี่ น้ำผึ้งป่า ก็ต้องกินอยู่ในป่าล่ะพี่น้องครับ <laughs> อย่างนี้
แล้วก็อันนี้มันหนึบ เขาบอกมันหนึบ
มันเนิบ
ญี่ปุ่น
อีหลีบ่
ใช่นี่นี่อันนี้ที่แกะแล้ว
โอ้
เอาเราชิมมันหนึบก่อน
นี่บ่ อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้เนาะมันห่อมันจะเป็นเล็กๆน่ารักนี่ แต่ว่าอันนี้ก็จะน่าจะเป็นอีกสีหนึ่งของเจ๊ไหนเป็นสีไหนมาดูดิ
สีม่วง
สีม่วง มันเนิบอ่ะลองชิมบ้างพี่น้องเศร้าๆน้องกัน
มันเป็นตังไหม
อ่าเอาไปให้อัน
ตีจักรจันทร์
ถนนยางบักต่อยเลยนะพี่น้อง ว้าวหนึบเลย อืม
มันม่วงหนึบ
มันม่วง แล้วแต่มันก็อร่อยอย่างนะ นะ ไม่หวานมาก
เหนียว
อืม เนี่ยพี่น้อง
มันเหมาะสำหรับเด็กๆ
อืม วาง อืมหายนั่งนี่เบิ้งแล้วมันเนี่ย เฮ้
น้ำผึ้ง
ผมพึ่งป่า
อ้าว
แล้วชิมก่อน อ้าว อ้าว
ดู ใสๆกิ๊กๆ
เป็นไง
เดี๋ยวเส้นในชิมอยู่
เหรอ
ไม่
<laughs> น้ำผึ้งป่าดิ
กำลังโซ
ป่าไหนเนี่ย
ป้านี่แหละ
มันเป็นผึ้งที่ ไปดูดเอาดอกไม้มา
โอ้โห
โอ้โห เป็นตะกินเถอะวะ
อืม อะไรนะหนึ่งสองสาม
กินคำน้อยๆหลายมันจะเบิดไว้ เป็นไง
อืม
ฮะหน่อยเราหน่อยเราหน่อยเราโอ้
ฟินมาก
อีหลีบอก
หวานฉ่ำ คำใหญ่ๆเลย อืม
พี่น้องมันหนึบกับน้ำผึ้งป่า เออพี่น้องเบิ้ง เออบาดนี้ โอเคเลยเบาหวาน
ลัง
อืม เอา มันนั่นหมดเลยเนี่ย อืม
แซ่บเกิน
มาวันนี้วางวันนี้ละอ่า
หวานฉ่ำอ่ะ
มาครับพี่น้องครับ น้ำผึ้งป่า กินกันในป่าแท้ๆมันอยู่
น้ำตก <laughs> กินกันในป่าแต่มีน้ำตก
ฮึบฮึบเดี๋ยวนะแทงดีๆก่อนเนาะ
อืม
เอาพี่น้องเนาะ เหี่ยมามันจะเสียดาย
จิ้มจิ้มเขาต้องใช้คำว่าจิ้ม
จิ้ม จิ้มดีๆก่อนนะพี่น้อง
โอ้โห
โอ้ยพี่น้องมึง อืม สุดยอดสุดยอด ว่าแล้วกันไปจะได้
อือหือ ถ้าไม่ให้เธอทำให้มันย้อยๆลงมาอย่างนี้ ฉ่ำมาก
โอ้ยผมไม่อยากกินภาค
เบาหวาน เบาหวาน ถามหา
อู้ น้ำตาลขึ้นตา หยอกพี่ว่า อืม ใช่พี่น้องเอา เดี๋ยวไหนว่าเฮ็ดนิดหน่อยเบิ่งแนวว่าท่านว่า อะไรเฮ็ดนิดหน่อยพี่น้องเบิ่งเด้อ
ยืดนั่นเห็นไหม
<laughs> มา คำหนึ่งพี่น้อง เอาเบิร์ด อืม
เอาไปชง หวานจริงๆอ่ะหอมอ่ะมัน
อืม
มันหอมอ่ะ
ส่วนอันนี้ก็ขายไม่แพงนะพี่น้องนะ อันละไม่กี่บาทเอง กินดี อือหือ
บรรยากาศด้านหลังนะคะน้ำตกดู ข้างหลัง สวยมาก บรรยากาศดีอากาศหนาวนะคะ สำหรับหน้าหนาวนี้นะคะอากาศก็เย็นดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพด้วย เป็นห่วงนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เจปุ๊พาแซ่บ